สิให้ลงเวทีเดี๋ยวนี้บดได้ดอกบดท่านได้ฟังเสียงตุกติกหน่อยอยู่
อ้าว
ติ๊กตุกตุกติ๊กหน่อยล้มหัวกุดคือว่าดังคักดังแน่แท้
ดังก็ศิลปินตุ๊กติ๊กน้อยหมอยลำดากมานี่ล่ะศิลปินเบอร์ 0.5
โอ้ ติ๊กโอ้หมอยลำดากบ่ชายา
ศิลปินเบอร์ 0.5 อ่ะตุ๊กติ๊กน้อยบักลาสิร้องเพลงหยังอาจารย์นักดนตรีเล่นเพลง สาวแม่ห่างแกได้บอกขี้ ฮะ
คอยว่าคอยบ่ดังเท่าหมู่เจ้าเด้อถ้าคอยดังขอเสียงนะพี่น้อง เอ้ย เอากระไดอยู่ได้ล่ะเนาะ อาจารย์สาวไม่ห่างแกรถขี้ตำๆอย่าให้ดากสวดเด้อ เอาซาซาพร้อมสาวแม่ห้างแก
เอานักร้อง
หน้าตาเด้อ
เดี๋ยว
เอา สาวไม่ห่างแกคือเวอร์ชันนี่
นักร้องนี่หยังคือสิเงื่อนไขหลายแท้
เอาเนาะ
ว่าได้ขึ้นอยู่กับนักดนตรีได้ขึ้นอยู่กับผู้ร้อง
เออ
อ๋อ
โอ้กูเงือด
เอาลองไปล่ะแม่สิกินเบียร์เชียร์ดอก
เอา ในบอร์ดบ่มีข่อยได้นี่ เอาเต้นให้ลาเนี่ยสนะ
ปาด แล้วเบิ่งในผัวกับเมียมาเฮ็ดเอากันดีแท้
สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยปะล่างไหลพวกเจ้านี่ปะเข้าไปมีเมียใหม่
หาแดนเซอร์ไป
ปะน้องไว้ให้เกิดสาวโอ้
เฮ้ยยะมามามา เฮ้ยเดาเดาเดา
สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาอย่าเจิงน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจอย่าไปปัวแพ้ให้ด้วยความฮักซื่อๆจบ
ยกมือสูงๆครับ
จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีที่ฮักเมียฮักลูกจะสร้างฐานะเพิ่มพูนคุณสุขจะอยากจะทุกข์กายจะสู้เพื่อมี
ไป ตุกติ๊กน้อยหมอยลำดาบ
สาวแม่ห้างแก่ยังซื่นยังใส อายุเจ้าหลายกะบ่สำคัญละสองหียังแดงหน้าตาเด้งตึงตังแต่สิ่งสำคัญ
โอ้ยเงินจะของแหม เงินจะของ
ความเข้าใจ กัน สาวแม่ห้างแก่ยังซื่นยังใส อายุเจ้าหลายกะบ่สำคัญ เดี๋ยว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  โอเค เอาละ รูปในโปสเตอร์บ่มีเฮียก็บ่เอาละค่อยลอกสดีพอแล้ว
ศิลปินดังอีหยังคือสิมาเอาแต่ใจแท้
เอาช่วงดังเฮ็ดจังใดการเฮ็ดโลด
เออ
บัดย่ำบ่ดังบัดเขาเว้าให้แล้วกันตัว
เออ
เนาะ
แม่จ้า
โอเคไปแล้ว
เอา
เออบัดนี้ละคอยเสียวนี่ใส่เจ้าไปใส่
อย่าเพิ่ง
นิสัยยัง
บ่ดังเราเฮ็ดจังไดก็ได้บ่นี่แม่
ยามเฮาดังเฮ็ดอีหยังคนก็มักเป็นตะเบิงเบิด
แมน
เศร้าดังมาสิเฮ็ดหยังก็ระวังดีๆมันสิด่าเฮา ซุ่มมื้อนี้ล่ะเป็นไห้ยังหยังนี่
บดาดอกเพิ่นหักได้เพิ่นจังมาหามือนี่
เว้ยก็มีแต่ช่องหักชมคนช่าง
เห็นบอกว่าโต๊ะ VIP 40,000บุดิซื้อ20,000
ใช่ไหมคะ
50,000
อันเดียวนี่จะว่าอีหยัง VIP บ่ VIP ปนกันเอเล่เลย
25,000
VIP อยู่สาย
อ่ะโต๊ะ50,000อยู่ไหน 30,000 20,000 200โอ้ย
โอ้ย บัตร200ได้อยู่หนาหมู
ความไวเป็นของปีศาจ เอาช่วงนี้ส่งต่อ เอา
บ่ส่งต่อเนี่ยปนกันไปโลด
เอาอยู่นี่ละ
อันเมื่อนี้เฮามาแบบเป็นกรณีพิเศษเลย
เฮาลอง
เอาใจมาใส่กันเพื่อการกุศลเมื่อนี้เฮา featuring กันผสมพันธุ์กันเลย
เอาว่าเขาลองเพลงน้ำกัน3 คนก่อน
สี่คนนี่แหละเฮาผสมพันธุ์กันเลย
โอ้เป็นตายานแท้
เขาลองเพลงน้ำกันมืออื่นเศร้าบ้านเฮาสิมีงานไหม
เพิ่นเล่นได้บ่ถามเพิ่น
จื้อได้บ่อาจารย์เล่นได้บ่
นักดนตรีเพิ่นเล่นได้อยู่แต่ว่าข่อยนี่ร้องบ่ได้
มือเศร้าบ้านเฮาสิมีงาน งานสู่ขวัญกินดอง
น้องลา
คนเจ้าเพลง
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เอาเพลงไหมเพลงไหม
บ่ได้ อันตั้ง
ไอ้แน่แต่ร้องเพลงจีบผู้สาวอะไร
บ่ตั้งแต่กี้นี่สมองดีเพ่งร้องได้หมดเลยตั้งแต่ได้เมียนี่ปึกปึก